เอ เอ เอ
Destroy มันไม่ destroy ก่อนที่จะไปถึง destroy ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเราจะต้อง มันจะมีเหตุการณ์ที่เรามันจะต้อง override ที่ resume กับ pause เหรอ เรายัดทุกอย่างใน on create ไม่ได้เหรอ ได้ไหมนะฮะ มันมีแบบนี้ฮะ เช่น ตอนที่เราสั่งใช้งานกล้องเนี่ย เปิดกล้องเนี่ยทำแอปมีหน้ากล้องขึ้นมา เราบอกว่ากล้องเริ่มทำงานตอน on resume นะจ๊ะ หน้าจอโชว์แล้วกล้องทำงานนะฮะ แล้วผมบอกว่ากล้องต้องหยุดทำงานตอน on pause นะ หน้าหายหยุดนะ ถามไม่หยุดได้ไหม ได้ แดกแรม แดกแบตเตอรี่ user ไปเรื่อยๆ ได้เลย จัดไปยาวๆ แต่ถ้าเราเขียนให้มีคุณภาพนะฮะ ก็คือ อ้าว หน้าจอหาย สั่งหยุดทำงานกล้องด้วย กล้องมันไม่หยุดอัตโนมัติอยู่แล้ว เราต้องสั่ง โอเคไหมฮะ หรือเราบอกว่าเปิดแอปมาเข้า method ชื่อ on start ปุ๊บ ให้เก็บพิกัด ให้ดึง GPS user มาเลยนะ ดึง GPS user มาเลย เขาอยู่พิกัด location ไหน อยากจะ track พนักงานว่าพนักงานเข้างานกี่โมง ออกงานกี่โมงทำได้นะ และเมื่อเขาหุบแอปลงมา ปรากฏว่าเราไม่หยุดที่จะดึง GPS เขาไอ้ GPS ก็ดูถูกเปิดทำงานอยู่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ กินแบตเตอรี่เขาอีก พอเราก็ดักได้แล้ว on start on stop ต้องหยุดเก็บพิกัดนึกออกไหมฮะ เป็นต้น นี่คือทำไมเราต้องไป override ตาม state ต่างๆนะฮะทำไมเราต้องไป override อ่ะ เราบอกว่า on destroy เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ใครตอบได้ฮะยกมือฮะ เดี๋ยวจะเบรกไปกินข้าวก่อนแล้ว on destroy จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฮะ
พัก
แอป
ทำงานอยู่พัก
มันเกิดได้ 2 อย่างนะฮะจริงๆแล้ว on destroy นะหนึ่งคือเรา kill process สองคือถูกหุบนานๆ ก็จะโดนหายโดน kill เหมือนกัน ในที่นี้ผมจะ kill ให้ดู ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ หน้าจอไม่อยู่เมื่อไหร่มันเข้าอะไรฮะ หน้าจอที่มันโชว์แอปเราไม่อยู่เมื่อไหร่มันจะเข้าอะไรฮะ on
ครับ
pause ครับ pause ต้องมาก่อนดิ ตอนนี้มันอยู่ resume ใช่ไหมหน้าเราแสดงอยู่ resume เมื่อไหร่ที่หน้ามันไม่เห็น ไม่ให้เราเห็นแบบอยู่ที่หน้าทำงานของเราแล้ว มันจะเข้า on pause ก่อน แล้วตามด้วย on stop ผมบอกว่าผมจะ kill process ทิ้งให้หมดเลยแอปพวกนี้ดูนะ ดูให้ดีนะ ดูตรงที่ผมหลอกนะ ผมจะ kill process ทิ้งแล้วแอปนี้มันไม่ควรอยู่อีกต่อไป เกิดอะไรขึ้น destroy ทำลาย ถูกทำลายทิ้งเรียบร้อยแล้ว แล้วถามว่า เอ๊ะ แล้ว on destroy ยังจะต้องไป override มันด้วยเหรอนะมันทำไมเราต้องไป override มันจะมีบางเคสเหมือนกัน ที่เราอยากจะดักตอน override ว่าให้หยุดทำงานบางสิ่งบางอย่างที่โปรแกรมมันไม่หยุดอัตโนมัติ แต่เรายังรักษามันไว้ในทุกขณะที่มันยังไม่โดน destroy นะฮะ บางค่าเราอยากจะเคลียร์ทิ้ง บางค่าเราอยากจะ ไปอัปเดตที่เซิร์ฟเวอร์ตอนที่แอป destroy เท่านั้นเป็นต้น แอปไม่ destroy เราไม่หยุด อย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ ทุกคนเข้าใจเรื่องของ life cycle แล้วนะฮะ ก่อนที่จะไปพักเบรกกันวันนี้นะฮะ ผมขอ
ไม่เห็นขึ้น destroy เลยครับ
อะไรนะครับ
ไม่เห็นขึ้นเลย
ไม่ได้ขึ้น destroy
ใช่ครับ
สั่งคิวแล้วใช่ไหมฮะ
เอาปิดไปแล้วครับ
ขอดูหน่อยฮะ log tag on destroy เอาลองดูนะฮะ ขึ้นมาสูงหน่อย ทำไมพอส
อ๋อต้องทิ้งแล้ว
มันเกิดไม่ขึ้นไง
มันขึ้น
protect on destroy on destroy on destroy อาจจะเป็นเพราะ emulator ไม่ขึ้นนะ เรามีแท็กเหมือนเดิมเลยตอนนี้ on destroy ไม่ขึ้นใช่ไหมเคลียร์
ไม่ขึ้นครับ
อาจจะเป็นความผิดพลาดของ emulator นะฮะ ไม่เป็นไรฮะแต่จริงๆใน device จริงที่เราจะมาใช้เนี่ยมันเข้า on destroy แน่ๆไม่มีทางไม่เข้า on destroy ฮะ อ่ะก่อนจะไปพักเบรกนะฮะผม wrap up ตอนเช้านี้ก่อนนะครับเรื่องที่เราได้เรียนนะครับครบ3เรื่องนี้นะฮะเราได้รู้จักที่จะ set up นะฮะ Android Studio นะครับแล้วก็รู้จักสร้าง Enumerator รู้จัก Android Life Cycle นะฮะ XML Style แล้วก็ การผูกแล้วก็ support Multi Language เนี่ยเดี๋ยวบ่ายนี้จะมาต่อลง detail นะเราได้รู้โครงสร้างแล้วว่า structure ของ Android Studio มีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองเขียนโค้ดกันนะฮะเดี๋ยวบ่ายนี้เราลองเขียนโค้ดกันนะฮะก่อนที่จะจากกันไปนะฮะก่อนจะพักเบรกจริงๆแล้ว ขอ quiz อีกสักนิดหน่อยเพื่อทบทวนความจำเกี่ยวกับ Life Cycle นะฮะ โจทย์ที่ผมจะให้ทีละคนถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องไปทานข้าวดีไหมฮะดีไหมฮะผมจะบอกว่าตัวต้นตั้งต้นคืออะไรแล้วให้บอกตัวถัดไปว่าคืออะไร โอเคไหมฮะตอบไม่ได้ก็คือไม่ต้องทานข้าวดีไหมฮะโอเคนะฮะพร้อมไหมฮะ ผมเอาเริ่มที่พี่จีก่อนเลยนะพี่จีชัยไม่ได้ไปทานข้าวแน่ๆนะฮะ พร้อมนะฮะ on create แล้วไปอะไรครับพี่ครับ
On create ก็ไป on start
เรียบร้อยนะฮะพี่จีรอดไปแล้วนะฮะโดนคำถามที่ง่ายที่สุดนะฮะ on create แล้ว on start นะฮะ ถัดไปครับพี่อาร์มแล้วกันนะฮะ on pause ฮะ
On pause แล้วไป on stop
โอเคถูกต้องครับ คราวนี้ ถัดไปอันที่หนึ่งแล้วกันฮะ on stop นะฮะ มันออกได้อีก2 method นะ ออกได้2 method ถ้ามันไม่ได้ออก ไป destroy มันออกอะไรฮะ
Restart
restart ถูกต้องนะยอด โยครับ จะได้ทานข้าวหรือไม่ได้ทานข้าวก็อยู่ที่พี่นะฮะ on start จะไปไหนฮะ
On resume
on resume โอเคทุกคนเริ่มเคลียร์แล้วนะฮะอย่างน้อยนะมาสัมภาษณ์งานนี้ก็จะผ่านไปละหนึ่งข้อนะฮะเยี่ยมมากครับ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันหน่อยไหมครับพี่ตีฮะ เยี่ยมเลยฮะ